สวัสดีค่ะ ดิฉันชักกี้โขราโหหน้าเด็กนะคะ อัปเดตดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2568 สำหรับดวง 12 ราศีนะคะ ก่อนที่จะรับฟังคำทำนายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ๊กด้วยนะคะ การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมแบบมหภาค จะให้ชัดเจนเจาะลึกต้องหาโอกาสมาตรวจดวงส่วนตัวกับอาจารย์กิ๊กนะคะ เพื่อจะได้ทราบลัคนาเกิดที่แท้จริง รวมทั้งจะได้ทราบดาวในพื้นดวงเดิมของคุณว่าได้ตำแหน่งเข้มแข็งอย่างไร หรือมีจุดที่ต้องระวังอย่างไรค่ะ ราศีเมษนะในช่วง 26 กุมภาพันธ์ 2568 จนถึง 8 พฤษภาคม ดาวประจำตัวคือดาวอังคารเนี่ย โคจรลักษณะมนเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังนะคะ อยู่ในราศี กรกฎนะคะ ส่งผลให้คุณเองมีความสับสนมึนงงในสิ่งที่คุณกำลังจะทำในเรื่องของการวางแผนชีวิตในเรื่องรากฐานคุณกลับมานั่งคิดว่าสิ่งที่คุณคิดเนี่ยมันวางแผนถูกไหม รู้สึกกลับมานั่งทบทวนในสิ่งที่ตัวเองผ่านมา แล้วเกิดความรู้สึกหมดไฟท้อหมดกำลังใจในช่วงที่ผ่านมาเพราะดาวประจำตัวเดินโคจรแบบมนนะคะ ประกอบกับดาวพระราหู ซึ่งมีดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรมีวินาศมาตั้งแต่ตุลาคม 2016 จนถึง 4 พฤษภาคม ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรวินาศหมายถึง ผู้ใหญ่ไม่ได้ค่อยให้ความเกื้อกูลหนุนนำทำผลงานหรือทำอะไรลงไปอ่ะแม้คุณทุ่มเทก็เหมือนไม่ได้รับโอกาสไม่รับการโปรโมทหรือผลักดันเท่าที่ควรนะ แต่ดาวอังคารของคุณซึ่งมีดาวประจำตัวดาวที่เป็นตัวแทนแห่งนักรบความกล้าแข็งขยันว่าชาวราศีเมษเป็นคนคิดเร็วพูดเร็วทำเร็วกล้าคิดสายลุยสายบู๊ผะเป็นคนผงผางเป็นคนตรงไปตรงมาดาวอังคารเนี่ยนะคะ โคจรเดินหน้ามาตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคมนะคะ จนถึง 5 มิถุนายนนะคะประกอบกับดาวประจำตัวจะโคจรย้ายราศีจากราศีกรกฎนะคะดาวภพพันธุไปอยู่ปุตตะนะคะ ย้ายวันที่ 6 มิถุนายนและอยู่ยาวไปจนถึง 26 กรกฎาคมเลยนะถึงย้ายราศีนะคะ ดาวอังคารโคจรในภพปุตตะก็คือราศีสิงห์เป็นพิทุบาท นะลวิภูมาทั้งโสราปัญจกลคณาพุทธเก้าจันทร์กับชีวาวานเป็น8สุขเจจันเจ้าว่าร้อนนิรันดรคุณจะมีความรู้สึกสับสนมึนงง แล้วก็ การขับเคลื่อนอะไรของคุณมันจะค่อนข้างยาก รวมทั้งตัวคุณต้องระวังในเรื่องของการเดินทางแล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุนะคะ จากการซุ่มซ่ามนะคะหรือจากของหล่นใส่ ต้องระวังอุบัติเหตุนะคะ เลือดตกยางออกนะคะแต่มุมที่จะเป็นจุดที่แก้เคล็ดแก้ดวงได้นะคะหาโอกาสนะ ไปทำฟันนะคะไปทำฟันไปอุดฟันไปขูดหินปูนจะช่วยแก้เคล็ดเรื่องที่จะเกิดเรื่องเหล่านี้ได้นะ แล้วก็ ในมุมเรื่องของเงินนะคะดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระศุกร์นะดาวพระศุกร์ของชาวราศีเมษนะคะโคจร ไปอยู่เป็นวินาศนะคะและโคจรลักษณะมนน่ะ ตั้งแต่วันที่19เมษายนจนถึง18พฤษภาคมการเงินเป็นยังไงของชาวราศีเมษการเงินที่ผ่านมาอะไรที่มันจะได้ มันก็อีกนิดเดียว มันอีกนิดเดียวเหมือนจะเอื้อมก็เอื้อมไม่ถึงเงินอะไรที่จะเป็นเงินที่คุณจะพึงได้มันถูกการล่าช้าออกไปช้าออกไปเงินของคุณในช่วง19เมษายนจนถึง18พฤษภาคมที่ผ่านมาการเงินมีรายจ่ายเยอะ มีรายรับน้อยเงินที่ลอยคอยอยู่มันถูก เตะถ่วงหรือถูกทำให้ได้ช้ามากขึ้นไปกว่าเดิมเหมือนจะได้แล้วก็ลอยไปเหมือนจะได้แล้วก็ลอยไปเพราะยังไม่ใช่จังหวะที่คุณจะได้สิ่งที่คุณคาดหวังในเรื่องเงินนะแต่ดาวการเงินเนี่ยเพิ่งโคจรนะคะโคจรเดินหน้าเมื่อวันที่19พฤษภาคม และจะโคจรเดินหน้าไปจนถึง1มิถุนายน ส่งผลให้จังหวะเงินที่คุณรอคอยมาตั้งแต่ช่วงเมษายนจนกลางเดือนพฤษภาคมเงินที่คุณรอคอยอยู่จะมีเกณฑ์ได้ จะถูกขับเคลื่อนเงินก้อนต่างๆหยิบจับได้มากขึ้นมีเงินมาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นตั้งแต่พฤษภาคมจนถึงมิถุนายนประกอบกับดาวพระศุกร์ดาวการเงินของคุณจะกุมจุดเกิดในวันที่2มิถุนายนของชาวราศีเมษเงินทับตัวมีเกณฑ์เงินที่รอคอยจะหยิบจับได้มากขึ้นมีเงินจากเงินก้อนคนรักคู่ครองหุ้นส่วนเกื้อกูลหนุนนำในเรื่องการเงิน ส่งผลให้มีเงินจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะคะหลังจากช่วงตั้งแต่ เมษาพฤษภาเนี่ยเหนื่อยในเรื่องการเงินมากแต่เพิ่งจะดีขึ้นเนี่ย นะจะดีจริงๆก็คือหลังจากดาวการเงินมาทับตัววันที่2มิถุนายนนะแล้วก็ดียาวๆไป1เดือนเลยนะคะสำหรับเรื่องการเงินนะคะ เรื่องอุบัติเหตุแล้วก็เรื่องการเงิน เรื่องการงานอาจารย์บอกคร่าวๆไปแล้วนะแต่มีดาวดวงหนึ่งที่น่าสนใจของชาวราศีเมษก็คือดาวพระพฤหัสบดีเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะคะและสุภะของชาวราศีเมษนะคะสโคจรเดินหน้าโยกหน้า อยู่ในภพสหชะ จะได้รับการเกื้อกูลหนุนนำจากผู้หลักผู้ใหญ่คุณจะได้ connection ใหม่ๆได้คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องการงานมากขึ้นและดาวแห่งคุณงามความดีนี้จะโคจรเดินหน้าเป็นจังหวะ ในเดือนตุลาคมนะคะได้ปฐมเกณฑ์อีก ในช่วงตุลาคมนะจะมีเกณฑ์นะคะใครที่โสด จะมีเกณฑ์แต่งงานแบบปุบปับฉับพลันจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งราศีเมษหลังจากที่ทุกข์มา7ปียาวๆมันถึงจังหวะของคุณที่จะดีขึ้น อย่างรุ่งโรจน์นะสำหรับคนที่มีพื้นดวงที่ดีถ้าใครมีพื้น ดวงเดิมที่บุญวาสนาน้อยก็จะดีน้อยลงไปนะคะต้องหาโอกาสมาตรวจดวงส่วนตัวกับอาจารย์เพื่อได้ทราบ ดาวในพื้นดวงเดิมนะนี่คือการพยากรณ์แบบคร่าวๆแบบมหภาพนะคะต่อไปชาวราศีพฤษภนะคะราศีพฤษภเป็นราศีกลางธาตุดินมีดาวประจำตัวคือดาวพระศุกร์คุณเป็นคน Art of Life นะคะเป็นคนคิดอะไรแหวกแนวรักสวยรักงามมีดนตรีในหัวใจมีศิลปะ เป็นคนชอบมีคำคมแล้วก็ โคงฉันกับรอนอยู่ในหัวใจนะคะ ชาวราศีพฤษภในช่วง 2564 65 66 ช่วงนั้น งานแป๊กเงินแป๊กมีการเปลี่ยนวิถีชีวิตในเรื่องงานอย่างหนักหน่วงเลยเปลี่ยนแบบพลิกจากหน้ามือไปหลังมือชาวราศีพฤษภแต่หลังจากวันที่ 5 พฤษภาเป็นต้นมานะคะ ดาวพระราหูซึ่งมีดาวเจ้าเรือนการงาน โคจรเป็นเกษตราธิบดีและอยู่ไป1 ปีครึ่งเลยตั้งแต่ 5 พฤษภาคม 68 จนถึง 22 พฤศจิกายน 69 การงานจะมีเกณฑ์รุ่งโรจน์ใครที่สามารถประคับประคองในช่วงที่มันเหนื่อยที่สุด 3 ปีที่ผ่านมาได้ต่อไปนี้จะเป็นโอกาสของคุณในเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะถ้าคุณอดทนนะไม่ได้ออกจากงานหรือเปลี่ยนอาชีพนะแต่ถ้าใครที่ตกงานจะมีเกณฑ์ได้งานนับจากนี้ไปได้งานที่ชอบคุณจะมีเกณฑ์มีอาชีพที่2และได้เรียนรู้อาชีพใหม่ๆที่เป็นรูทางรากฐานแห่งรายได้นะชาวราศีพฤษภส่วนในเรื่องการเงินนะคะคุณมีดาวประจำตัวเป็นดาวพระศุกร์อยู่แล้วเป็นดาวขุนคลังดาวการเงินดาวประจำตัวเนี่ยนะคะโคจร ลักษณะมนในภพราพะ มาในช่วงวันที่ตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนจนถึง 18 พฤษภาคมช่วงนั้นมีรายจ่ายเกี่ยวกับคนในครอบครัวบุตรบริวารเงินที่หามาได้อะที่ผ่านมาถูกใช้จ่ายไปเรื่องของบริวารและเรื่องที่ไม่ได้วางแผนไว้นะคะ ได้มาเยอะแล้วก็มีเกณฑ์จ่ายมาเยอะในช่วงตั้งแต่ 19 เมษายนจนถึง 18 พฤษภาคมแต่ตั้งแต่ 19 พฤษภาคมเป็นต้นมาดาวประจำตัวของคุณโคจรเดินหน้า โคจรเดินหน้าจนถึง 1 มิถุนายนเลยโคจรเดินหน้าอยู่ในราศีมีน ภพราภะ คุณจะได้รับการเกื้อกูลหนุนนำจากผู้หลักผู้ใหญ่ ในเรื่องของถ้าใครมีความคิดในเรื่องของการศึกษาต่อจะได้ รับการรับทุนในการศึกษาต่อใครที่จะมีเกณฑ์ เขาเรียกว่าอะไรเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆในเรื่องธุรกิจการงานหรือองค์ความรู้ต่างๆจะได้รับมอบความรู้ในหลากหลายมุมมากขึ้นซึ่งจะก่อเกิดในเรื่องรายได้และเงินในอนาคตนะและดาวศุกร์ของคุณซึ่งมีดาวประจำตัวด้วยจะโคจรย้าย ยกเข้าสู่ราศีเมษในวันที่2มิถุนายนดาวประจำตัวจะโคจรมีวินาศตั้งแต่2มิถุนายน นะและย้ายและอยู่ไปจนถึง1เดือนเลย ส่งผลให้ตัวคุณเองจะมีการเดินทางแบบปุบปับฉับพลัน จะมีรายจ่ายอันพึงเพื่อธุรกิจต่างๆเพื่อเป็นการก่อร่างสร้างตัว ประกอบกับดาวพฤหัสซึ่งมีดาว เกี่ยวกับ ดาวเจ้าเรือนมรณะและลาภะโคจรอยู่ในภพกดุมภะตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมและอยู่ไปจนถึง 1 ตุลาคมส่งผลให้จะมีเกณฑ์มีเงินก้อนมีเกณฑ์มีเงินปันผลหรือมีเงินมรดกเงินจากการขายที่ขายบ้านส่งผลให้คุณหลังจากที่พังมาจะมีเกณฑ์รุ่งโรจน์ตั้งหลักตั้งตัวได้สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ก็ดีใจด้วยมากๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภหลังจากที่เหนื่อยท้อมานานนะ ราศีมิถุนนะคะ จากที่ผ่านมา1ปีครึ่งดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพสุภะโคจรอยู่ในภพกรรมะราศีมีนส่งผลให้ใน1ปีครึ่งที่ผ่านมางานเยอะงานรุมเร้าส่งผลต่อความสัมพันธ์ในชีวิตรักและชีวิตครอบครัว มีเกณฑ์ห่างเหินความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนักในเรื่องของความรักนะทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยมากขึ้นเพราะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ดาวพฤหัสบดีซึ่งดาวเจ้าเรือนคู่ครอง และการงานโคจรไปวินาศเป็น1ปีที่ผ่านมาด้วย งาน คุณเองต้องรับภาระหนักอึ้งในเรื่องของต้องตามร้างตามเช็ดในสิ่งที่คุณไม่ได้ทำต้องไปแก้ไขปัญหาเป็นเดอะแบกคนเดียวทำหลายหน้าที่ทำตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบนะคะดาวพระเสาร์ซึ่งมีดาวเจ้าเรือนมรณะนะคะโคจรอยู่ในภพกรรมะตั้งแต่วันที่19พฤษภาคมนะคะมรณะกรรมะหมายถึงมีเกณฑ์เปลี่ยนงานย้ายงานย้ายแผนกย้ายส่วน เดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลง แต่เปลี่ยนแปลงแล้วดีเพราะตั้งแต่วันที่13พฤษภาคม 2568 ดาวพฤหัสโคจรยกย้ายมาอยู่กุมจุดเกิดของชาวราศีมิถุนได้โกมุทเกณฑ์ประกอบกับดาวพระพุธที่มีดาวประจำตัวของชาวราศีมิถุนโคจรไปเกษตราธิบดี ส่งผลให้คุณเองคุณงามความดีสิ่งที่เคยทำบุญมา จะแสดงผล ผู้ใหญ่จะเกื้อกูลหนุนนำจะได้รับโอกาสใหม่ๆจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์เดินทางไกลและประสบความสำเร็จในช่วงนี้ชาวราศีมิถุนปังค่อนข้างมากเพราะมีเกณฑ์มีโชคลาภ ดาวพระศุกร์ ที่เป็นดาวตัวแทนแห่งการเงินแม้เป็นปลักเกษตรโคจรย้ายเมื่อวันที่2มิถุนายนอยู่ในภพราภะ มีเกณฑ์มีโชคลาภแต่มีแล้วได้เงินแล้วจะมีเกณฑ์จ่ายไปกับความสุขการเดินทางดาวอังคารที่มีดาวเจ้าเรือนภพ อรินะคะโคจรอยู่ในภพศาสตร์ชะอริศาสตร์ชะหมายถึงระวังเรื่องศัตรู ในการเดินทางระวังเรื่องของอุปสรรคในการเดินทางเพราะฉะนั้นให้หมั่นเช็ครถดีๆระวังมีปัญหาเรื่องของเครื่องยนต์กลไกแล้วก็รถเสียกลางทางเพราะฉะนั้นให้คุณรอบคอบอย่าประมาทก่อนเดินทางนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนโดยรวมจากที่ผ่านมา1ปีมีปัญหาเรื่องคนมีปัญหาเรื่องงานแต่หลังจากนี้ไปนะเป็นโอกาสที่ดีในการตั้งหลักตั้งตนของชาวราศีมิถุนรุ่งโรจน์ผู้ใหญ่เกื้อกูลนะคะมีเกณฑ์มีโชคลาภเดินทางและจะประสบความสุขแต่มีมุมที่ต้องระวังที่อาจารย์แจ้งไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ๊กด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ๊กด้วยนะคะ